การปฏิวัติอเมริกา มีความเป็นมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 โดยชาวอังกฤษนั้นได้อพยพไปตั้งถิ่นฐานที่อเมริกา และรวมตัวกันปกครองในรูปแบบอาณานิคม โดยขึ้นตรงต่ออังกฤษที่เป็นประเทศแม่ โดยมีอาณานิคมอยู่ด้วยกัน 3 เขต โดยมีการแบ่งออกเป็น 13 รัฐ ต่อมารัฐบาลอังกฤษ มีการขูดรีดเก็บภาษีจากชาวอาณานิคมอย่างรุนแรง อีกทั้งยังบังคับให้ชาวอาณานิคมนั้นขายวัตถุดิบ และซื้อสินค้าสำเร็จรูปจากอังกฤษในราคาที่อังกฤษกำหนดเอง สร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวอาณานิคมเป็นอย่างมาก ชาวอาณานิคมจึงปฏิเสธการเสียภาษีให้แก่อังกฤษ โดยมีข้อเรียกร้องว่าถ้าอังกฤษไม่มีตัวแทนของชาวอาณานิคมในสภาของอังกฤษ จะไม่ยอมเสียภาษี เกิดเป็นคำขวัญปลุกระดมต่อต้านอังกฤษ ในประโยคที่ว่าไม่เสียภาษีถ้าไม่มีผู้แทน ต่อมาเหตุการณ์บานปลาย ได้เกิดเหตุการณ์งานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน โดยชาวอาณานิคมนั้นได้นำใบชาจากเรือสินค้าของอังกฤษทิ้งทะเล เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงการต่อต้านที่ถูกเอาเปรียบจากการเก็บภาษีใบชาทำให้อังกฤษไม่พอใจจึงส่งกองกำลังเข้ามาปราบปรามอย่างหนัก เหตุการณ์ก็ลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โต เมื่ออังกฤษส่งกองกำลังเข้าปราบปราม ส่วนชาวอาณานิคมก็ได้ต่อต้านอย่างหนัก และในขณะเดียวกันฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศที่มีการแข่งขันในเรื่องของความยิ่งใหญ่กับอังกฤษอยู่แล้ว ก็ได้แอบส่งกองกำลัง และอาวุธไปช่วยสนับสนุนชาวอาณานิคม จนนำไปสู่สงครามปฏิวัติอเมริกาในที่สุด และสุดท้ายอเมริกาก็เป็นฝ่ายชนะ โดยการนำของนายพลจอร์จวอชิงตัน ผู้นำกองทัพอเมริกาได้ทำสงครามและประกาศอิสรภาพ ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1776 และได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา โดยจอร์จวอชิงตันนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำทางการเมือง และนักการทหารของสหรัฐอเมริกา รวมถึงเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีอีกบุคคลที่เป็นคนสำคัญในเหตุการณ์ครั้งนี้ คือโทมัสเจฟเฟอร์สัน ซึ่งเป็นผู้ร่างคำประกาศอิสรภาพ ซึ่งเป็นคำร่างที่มีแนวคิดมาจากจอห์นล็อกและฌองชาครุสโซ ได้ระบุไว้ว่า เราถือว่าความจริงต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แจ้งอยู่ในตัวเอง นั่นคือมนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน และพระผู้สร้างได้มอบสิทธิบางประการที่จะเพิกถอนมิได้ไว้แก่มนุษย์ ในบรรดาสิทธิเหล่านั้นได้แก่ ชีวิต เสรีภาพ และการแสวงหาความสุข โดยประวัติย่อของโทมัสเจฟเฟอร์สัน เขาเป็นผู้ประพันธ์คำประกาศอิสรภาพของอเมริกา และเป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวของเขาที่ว่า ยามที่ประชาชนเกรงกลัวรัฐบาล ที่นั่นมีการกดขี่ ยามที่รัฐบาลเกรงกลัวประชาชนที่นั่นมีเสรีภาพ และต่อมาในปีคริสตศักราช 1783 ได้เกิดสนธิสัญญาสันติภาพปารีส โดยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษได้ลงนามในสนธิสัญญาปารีสเมื่อวันที่ 3 กันยายนคริสตศักราช 1783 โดยอังกฤษตกลงรับรองเอกราชของสหรัฐอเมริกาอย่างสมบูรณ์ เป็นการยุติสงครามการปฏิวัติ และในปี 1787 สหรัฐอเมริกาได้เกิดรัฐธรรมนูญขึ้นมา โดยรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยรัฐธรรมนูญได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดของมองแตสกิเออร์ในเรื่องการแบ่งอำนาจเป็น 3 ส่วน คือฝ่ายตุลาการบริหารและนิติบัญญัติ และแนวคิดจากจอห์นล็อกในเรื่องสิทธิและเสรีภาพ นอกจากสงครามปฏิวัติอเมริกาแล้วยังมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอเมริกาอีก
เหตุการณ์สงครามกลางเมืองหรือ Civil War
เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทาส
สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1861 ถึง 1865
โดยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทาส โดยอเมริกาแบ่งเป็น2ฝ่าย คืออเมริกาฝ่ายเหนือ เป็นฝ่ายที่อยากเลิกทาส ได้ทำการสู้รบกับอเมริกาฝ่ายใต้ คือฝ่ายอนุรักษ์นิยม ในที่สุดฝ่ายเหนือก็เป็นผู้ชนะ หลังจากนั้นประธานาธิบดีอับบราฮัมลินคอล์นก็ได้ประกาศเลิกทาส และหลังจากเมื่อครบ100 ปีที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศอิสรภาพสำเร็จ ฝรั่งเศสซึ่งเคยช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาไว้ในขณะนั้น ได้มอบอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ เป็นของขวัญในการเฉลิมฉลองวันชาติครบรอบ100 ปี ณ วันที่ 4 กรกฎาคม คริสตศักราช 1876 และในปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็ได้เป็นต้นแบบของประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ